วันนี้วันอังคารครับ เป็นวันที่เขามีการรับสมัครการเลือกตั้งแบบบัญชีรายชื่อกัน เมื่อวานเป็นการรับสมัครแบบแบ่งเขต วันนี้มีพรรคเปลี่ยนเข้ามา ก็เป็นอะไรที่ทำให้คนนั้นตื่นตัวครับ แต่ว่าสิ่งสำคัญที่สุดก็คือ ถ้าตั้งคำถามนะครับ ก็ต้องบอกว่า เสี่ยเฮงใช่ไหมที่อยู่ชลบุรี มีนักข่าวถามว่า เออ ทำไมถึงมาอยู่กับรวมไทยสร้างชาติ อยู่กับลุงตู่ ผมเองถ้าเป็นผมนะ ผมบอกได้เลย ผมนึกถึงตอนเป็นคสช ในในฐานะประชาชนนะ เวลามีเรื่องร้องเรียนอะไรเนี่ย แป๊บเดียว คนที่มีปัญหาเดียวกันอ่ะจะร้องเรียนมาพร้อมๆกันนะ ในสภาพแวดล้อมเดียวกัน การแก้ไขปัญหาเร็วมาก แป๊บเดียวจริงๆ ใช้มาตรา สี่สิบสี่ ทีนี้ถ้าเกิดว่า เรา อาศัยสิ่งเหล่านี้เข้ามา สานต่อได้จริง โดยมีเอกภาพในการทำงาน ผมเชื่อว่าลุงตู่อาจจะมีระบบ ในการนำเสนอสิ่งเหล่านี้ให้กับสาธารณชนได้ทราบว่า ณ วันนี้มีเรื่องร้องเรียนอะไรบ้าง มีเรื่องอะไรที่ต้องแก้ไขเร่งด่วนบ้าง ในสภาวะการ ในสถานการณ์เดียวกันเนี้ย ในเวลาเดียวกันเนี้ย ดังนั้นทำให้ประชาชนเพื่อนร่วมชาติเนี่ย ได้เห็นนะครับว่าสามารถนำไปสู่การแก้ไขปัญหาเป็นขั้นเป็นตอนได้ แม้ว่าจะไม่มีมาตรา สี่สิบสี่ แล้วก็ตาม แต่สิ่งหนึ่งในช่วงโควิด สิบเก้า ก็ถือได้ว่ารัฐบาลลุงตู่ที่ไม่ใช่คสช.เนาะ ก็บริหารจัดการได้ดีในต้นมือ แต่ในช่วงปลายมือค่อนข้างจะมีปัญหามาก โดยเฉพาะความขัดแย้งกันระหว่างคุณสมศักดิ์เทพสุทิน และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม ที่อยากจะตัดจัดปาร์ตี้นำไปสู่การแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า น่าจะทำให้ประธานหอการค้าท่านหนึ่งเสียชีวิตนะครับ และรวมไปถึงทำให้นักคอมของเราจากไปด้วย ดังนั้นเนี่ยการปลุกเร้าของม็อบก็ดี การปลุกเร้าของสภาหอการค้าก็ดี การปลุกเร้าให้เปิดประเทศนำไปสู่การทำลายโครงสร้าง การค้าในเมืองรอง หรือว่าเมืองหลักเองก็ดีที่เป็นการค้าของคนไทย ซบเซาครับ เพราะอะไร เพราะว่าเราให้ความสำคัญในเรื่องของการเปิดประเทศรองรับชาวต่างชาติมากไป แต่สิ่งหนึ่งก็ปฏิเสธไม่ได้เรื่องของซันบ็อก ที่ภูเก็ตก็ถือว่าเป็นการนำร่องรูปแบบการเปิดประเทศเพื่อรองรับนักท่องเที่ยว ในเขตอุตสาหกรรมการท่องเที่ยว ถือว่าประสบความสำเร็จครับ แต่อย่าลืมว่าเราต้องมาฟื้นฟู การแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า ในทุกหัวระแหงที่เกี่ยวพันกับโครงสร้างทางเศรษฐกิจภายในประเทศ หรือถ้าผมจะเรียกก็คือ เศรษฐกิจในระดับจุลภาคนะครับ ซึ่งจะมีผลผูกพันไปยังการขับเคลื่อนเศรษฐกิจมหภาคด้วย ดังนั้นการพยากรณ์ก็ดี ศูนย์พยากรณ์ในการลงทุน และก็การจับจ่ายใช้สอยของประชาชน ในทุกวิกฤตหรือในยามปกติที่มีการเคลื่อนที่เคลื่อนไหวของทางเศรษฐกิจ ไม่ว่าจะเป็นการลงทุนของภาค ภาคนักธุรกิจที่มาจากจีน หรือนักลงทุนมาจากซาอุดิอาระเบีย ซึ่งจะมีผล ในเรื่องของการเคลื่อนไหวทางเศรษฐกิจที่เกี่ยวข้องภายในประเทศ แล้วก็มีเกี่ยวเนื่องกับการให้บริการที่เกี่ยวเนื่องนะครับ มีการขยายตัวทางเศรษฐกิจเนี่ย บ้านเรือนก็มีการขยายตัว ในการให้บริการต่างๆก็จะขยายตัว ห่วงโซ่ อุปสงค์อุปทานก็จะมีการขยายตัว ดังนั้นเป็นเรื่องสำคัญ แต่ก็ถ้าพูดถึง เราจะ มองเห็นว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาน่าร่วมงานไหม ในเรื่องโครงข่ายถนนรางนะครับ น้ำแล้วก็อากาศ ถือว่าก้าวกระโดดทีเดียวในยุคคสช.แต่พอเป็นยุคของคุณศักดิ์สยามชิดชอบ จริงๆโครงสร้างของคสช.ทำไปแล้วก็น่าจะปล่อยให้เรื่องคณะกรรมการชุดเดิม ที่มีการควบคุมการดูแลโครงสร้าง พื้นฐานที่คสช.ดำเนินการนำร่องก็ดำเนินการไป แล้วก็เจ้ากระทรวงอย่าง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมคุณศักดิ์สยามชิดชอบก็น่าจะไปดูเรื่องของการพัฒนา แถบเศรษฐกิจ ริมน้ำริมน้ำโขงริมน้ำโขงเนี่ยว่าผมไปแล้วผมไม่ประทับใจ แม้ถนนในบุรีรัมย์เองก็ยับเยิน น่าอาจจะเป็นแผนการในเรื่องของการจะได้งบประมาณมานำไปสู่การสู้ศึกเลือกตั้งก็ได้ ดังนั้นผมจึงไม่ได้บอกว่าไอ้รถไฟฟ้าสีส้มจะทุจริตหรือไม่แต่ดูจาก แผนในการที่ มีการลงทุนร่วมกับรัฐเนี่ยรัฐขาดดุล เพราะฉะนั้นเรื่องนี้เจ้ากระทรวงอย่างคุณศักดิ์สยามชิดชอบไม่ได้รักษาผลประโยชน์ให้กับรัฐ แต่นำไปสู่การฟ้องร้องกันซึ่งยังไม่ยุตินะครับยังเพียงแค่ยุติเพียงแค่ข้อหาเดียวแต่อีกหลายๆข้อหานั้นก็ต้องผจญกับการต่อสู้บนชั้นศาลต่อไปไม่งั้นแล้วศาลคงจะไม่ให้คุณศักดิ์สยามชิดชอบหยุดพักนะฮะการดำเนิน การหรือว่าการดำรงตำแหน่งเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมครับ นั่นคือสิ่งที่อยากจะตอบไปยังกับ พรรคภูมิใจพรรคภูมิใจไทยนะครับ ก็ถ้าใครจะเดินตามลุงตู่ก็ต้องคิดดีๆครับยังมีตัวเลือกอีกมากมายที่จะให้เราเดินตาม แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็หวังว่าทุกพรรคการเมืองจะรับฟังเสียงของประชาชนมากกว่านี้ ไม่รู้สิผมว่าทุกพรรคการเมืองยังไม่มีกระบวนการในการรับฟังเสียงของประชาชนถ้าเทียบกับ ถ้าเทียบกับในการบริหารประเทศในยุคคสช.กับการบังคับใช้มาตรา สี่สิบสี่ โดยเฉพาะการใช้ศูนย์บริการ ภาครัฐก็คือ หนึ่ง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  ในยุคคสช.ถือว่าประสบความสำเร็จมาก แต่ก็ไม่มีใครสานต่อหรือยกระดับให้ดีขึ้น นั่นคือสิ่งที่ผมก็กังวลใจว่าณวันนี้ เราจะพัฒนาประเทศไปในทิศทางไหนและมีส่วนร่วมใน กับการพัฒนาประเทศได้อย่างไรทั้งๆที่จริงๆแล้วควรจะดีกว่านี้ครับ ทุบข่าวให้นุ่มฟังข่าวให้ชัดกับรายการทุบข่าวนุ่มโดยบ้านสหกรณ์สังคมบ้านที่คุณเองไม่จำเป็นที่จะต้องรู้จักครับสวัสดีครับ